ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่กล้าลงรูปที่แต่งหน้าอีกเลย ก็จริงๆก็แบบอยากเป็นกำลังใจให้พี่ช่างด้วยเขาก็แต่งหน้าหนูนานอยู่2 ชั่วโมงนะเวลาออกงานอ่ะ2 ชั่วโมงแล้วพอเสร็จบางทีแบบแต่งไปแล้วเขาบอกไม่แต่งหน้าสวยกว่า คือเราก็เริ่มคิดว่าเอาไงดีจนกระทั่งหลังๆก็บอกพี่ว่าแต่งน้อยๆแล้วกันเป็น natural look แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัย <laughs> ของคอมเมนต์จากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนตอนนี้ก็กลายเป็นคนแบบชื่นชอบเราไปในทางนั้นอะไรแบบนั้นจริงๆอ่ะดีใจเพราะว่าเราไปไหนมาไหนด้วยที่หน้าเราแบบวันธรรมดาไม่แต่งหน้ามันกลายเป็นหนูว่ามั่นใจขึ้นหมายถึงว่าคนก็ไม่ได้คาดหวังให้เราต้องสวยแบบแต่งหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตบไปไหนมาไหนพอไม่แต่งหน้าคนจำได้เยอะเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะเหมือนแบบเมื่อก่อนอ่ะไม่แต่งหน้าไปไหนมาไหนคนบางคนก็ยังจำเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบใส่หน้ากากด้วยอะไรด้วยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนจำได้หมดเลยถ้าไม่แต่งหน้าบางทีแต่งหน้างงว่าคือใครคะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพอกลายเป็นช่วงนี้ก็เลยบอกพี่ๆว่าก็แต่งแบบ natural look แล้วกันเพราะคนชอบอะไรเงี้ยก็เอาใจแฟนๆด้วย
จริงๆเราแต่งเข้มสุดเข้มสุดหนักสุดยังไงบ้างเบอร์ไหนหรือว่า
คือจริงๆถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนอาจจะแบบมีขนตาเยอะมีความแบบแก้มเยอะมีปากมีสีหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือต้องแบบน้อยมากๆค่ะคนจะชอบมากเลยแม่บอกอุ้ยตายแล้ว จากที่เคยสวยเราแต่งไม่สวยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาก็เหมือนแบบเคยแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เขาแต่งให้อีกแบบนึงเขาก็บอกประมาณนี้แหละเนาะลูกเนาะ สวยแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบไม่มั่นใจเพราะที่เคยแต่งแล้วคนชมว่าสวยคนก็บอกไม่ค่อยสวยแล้วไม่แต่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ เสียความมั่นใจในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอะหนูโอเคมันคนละแบบอะค่ะสำหรับปางจริงๆปางชอบตัวเองตอนไม่แต่งหน้าอยู่แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนคนก็เห็นเราแต่งหน้ามาตลอดเขาก็จะชินแต่พอนั่นแหละค่ะภาพนั้นมันเปลี่ยนชีวิตหนูจริงๆคือโชคดีเป็นคนมีคิ้วแต่ส่วนสำหรับหนูอ่ะอย่างหน้าสดของหนูก็คือต้องทาลิปมันอะไรนิดนึงเพราะไม่เพื่อแบบปากมันจะซีดแค่นั้นเองแต่ไอ้แก้มแดงๆคือเป็นคนแก้มแดงอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเป็นคนแบบ
สำหรับปัง
ร้อนหรือว่าทำอะไรนิดนึงหน้าจะแดงอะค่ะบางทีคนก็เลยบอกว่าเอ้ยปัดแก้มหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ค่ะแต่มันหน้าแดงๆก็จริงๆไม่ได้แต่งเลยค่ะคลิปนั้นก็คือไม่ได้แต่งบางคนจะสงสัยว่าแบบเอ้ยแต่งนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้แต่งเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มี ครับแก้มแดงนี่คือเป็นปกติของหนูอยู่แล้วความมั่นใจหนูไม่สูญเสียหนูจะเป็นห่วงช่างแต่งหน้าที่ไปโดนถล่มมากเลยค่ะเขาก็จะบอกว่าแบบ
แต่เราไม่สูญ
ช่างแกงเลิกใช้ช่างคนนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่หนูก็เป็นห่วง
เป็นห่วงแม่ๆนะ
เป็นห่วงแม่ๆมากกว่าค่ะเครียดนะพูดจริงบางวันก็เป็นสิวบอกตรงๆแบบเราทำงานหนักบางวันมีสิวเราก็แบบตายแล้วแล้วคนไปเจอเราแล้วจะแบบอุ้ยไม่เห็นเหมือนในคลิปนั้นเลย
อ้าว เออ
นะคะบางวันให้อภัยนะคะหนูมีสิวอะไรปกติค่ะยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ
ก็คือชุดอย่างไงออกจากบ้าน
<laughs> เอาจริงๆอะแต่งไปเรื่อยๆจนแม่หนูก็ชินแล้ว
อ่า แม่ซึ่งแม่ไม่ว่าแล้ว
จริงๆแม่ไม่ว่าแล้วแม่ชินคือแม่ก็รู้สึกว่าเอานี่ก็ชุดปกติเนี่ยอะไรอย่าง
เออ
แสดงว่าแม่เคยว่า
เงี้ย จริงๆอะเขาเข้าใจว่ามันเป็นแฟชั่นแต่สิ่งที่เขาแบบเตือนเราอะมันจะน่าจะเป็นการที่เราออกไปใช้ชีวิตแล้วก็เหมือนแบบดูกาลเทศะในสถานที่ที่เราไปมากกว่าแต่เราก็ดูตลอดค่ะหมายถึงว่าถ้าเป็นงานที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่เสื้อแบบนั้นเดี๋ยวคนผิดหวังในตัวเรา
ชุดคอนเซปต์ชุดคอนเซปต์
ใช่หน้าสดเอวลอยอะ
เออ
สวยหน้าสดเอวลอย
เอวลอย
หน้าลอยได้ไหมคะ
ใช่คือมันก็เหมือนมันจะพูดตรงๆก็มั่นใจขึ้นมานิดนึงคล้ายๆกับหน้าสดตอนนี้นะคะ ใช่แต่จริงๆนะการที่หนูใส่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้หนูดูแลตัวเองไปด้วยหมายถึงว่าเราก็ไม่กล้ากินไงเข้าใจไหมคะออกกำลังกายเยอะค่ะแต่เน้นช่วงนี้เยอะกว่าช่วงอื่น
หนักไหมหนักไหม
LS
ต้อง LS เท่านั้นตามคอนเซ็ปต์ ก็ช้อปปิ้งก็เยียวยาอยู่บ้างค่ะซื้อสองถุงไปเลย
หล่อ
ซื้อแพงที่สุดตั้งแต่เคยซื้อมา <laughs> ก็เลยแบบไม่เป็นไรเนาะวาเลนไทน์แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าแบบ ซื้อของขวัญให้ตัว
ในถุงสองถุงมันมีอะไรอ่ะ
เป็นกระเป๋าไว้
เอง ซื้อกระเป๋ากับรองเท้าค่ะ
เออ
อยากจะมีไหมจริงๆตอนนี้ก็เฉยๆค่ะเฉยๆจริงๆเนี่ยมีคนเวลามีใครแนะนำอะไรมาเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้อยากจะแบบ คุยจริงจังอะไรอย่างนั้น
มีคนแนะนำเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะจนบางทีเพื่อนก็แบบ หนูบอกว่าจะตัดเพื่อนแล้วนะถ้ายังไม่เลิกแนะนำ
อะไรทำให้รู้สึกว่ายังไม่อยากจะจริงจัง
<laughs> คืออย่างที่บอกค่ะคือมันไม่รู้มันรู้สึกแปลกๆตอนที่แบบเพื่อนแนะนำมาไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเดี๋ยวมีคนนั้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
เออ
แปลกๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
มีใคร
จริงๆก็ดีแล้วค่ะ
รุ่งด้วย
แต่งานเยอะจริงๆค่ะแล้วก็งงงานร้องเพลงเนี่ยค่ะหยุดร้องไม่ได้เลยแม่
เพราะตั้งแต่จับ
ล่าสุดหนูซื้อไมค์แล้วนะห้ามเลิกจ้างหนูนะคะ
เออ ลงทุนซื้อไม้ไปเลยเหรอ
ไม่เท่าไหร่
ซื้อไมค์เลยเล็งไว้อยู่ค่ะยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวลงอินสตาแกรมให้ดูเลย
มันเป็นชุดอะไรคะไม in-ear อะไรคะ
in-ear ซื้อแล้วค่ะ
อื
จริงจังแล้ว
มนักร้องสาว
เราคือต้องข้ามไปกว่านั้นคือเราหล่อเข้าหูเลยค่ะคือจริงๆเพลงนี้มันเหมือนแบบ เป็นเพลงที่อยากร้องมากๆแต่ยังไม่มีโอกาสได้ร้องแล้วพอดีไปขึ้นคอนเสิร์ตนั้นเขาให้เลือกเพลงเองปกติเราจะไม่ค่อยได้เลือกใช่ไหมแล้วพอได้เลือกเองมันก็อินด้วยก็เลยเป็นเพลงที่เราชอบแล้วแบบมันก็ตรงหมายถึงว่าเราอยากจะขอบคุณอะไรหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่แล้วจริงๆมันผ่านช่วงที่ มันก็เป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตหนูอะแล้วมันก็เหมือนแบบหนูก็ไม่อยากจะเชื่อว่าวันนี้มันจะ ทุกวันนี้ชีวิตหนูมันดีตรงที่แบบมันก็มีคนให้โอกาสมีคน support เราทำอะไรคนก็ยังรักคนยังชอบในความเป็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจแล้วแบบ หนูอยากเป็นนักร้องมาเสมอแล้วเหมือนพอได้ขึ้นเวทีแล้วมันคือ Impact Arena ค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขึ้นแล้วพอแบบ แล้วก็ในซีนนั้นนะคือขอให้คนแบบเปิดไฟให้หน่อยรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นนักร้องมาก
เออเออเออทะเลดาวทะเลดาว
แบบ แล้วตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นว่าแบบอุ้ยถ้าขอไปแล้วไม่มีใครเปิดให้ทำไงวะ
เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นนะแต่พูดไปแล้วอะแล้วเราก็แบบลุ้นแล้วก็อยู่ดีไฟมันก็พุบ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 ขึ้นมา
ขนลุกใช่ไหม
แล้วมันก็แบบโอ้โหมันแบบมันดีใจมากใช่มันก็เลยเหมือนแบบปนกันหลายๆอย่างจนแบบสุดท้ายมันก็แบบโหมันจะร้องไห้แต่ก็ไม่กล้าร้องกลัวแบบดูโอเวอร์เกินไปอ่ะเราก็พยายามแบบ
ใจ ฟู หลายความรู้สึก
กั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันดีใจจริงๆหนูดีใจมากจริงๆค่ะคือแค่นี้ก็แบบ ที่สุดในชีวิตแล้วแต่จริงๆอ่ะที่มันรู้สึกว่าโดนกับความรู้สึกเรามันเป็นหลายๆเรื่องด้วยค่ะมันเป็นทั้งในเรื่องของ โอกาสการทำงานชีวิตหนูในวงการบันเทิงอะไรหลายๆอย่างด้วยที่แบบวันนี้มีโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอินในหลายๆจุดค่ะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียว
เออไม่ได้
ก็คือรวมๆเลยบอกว่าเพลงนี้มันเลยสามารถแบบตอบโจทย์ได้ในหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ